ช่วง Station Talk
ในช่วง Station Talk วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับเป็นเรื่องของวัสดุสัมผัสอาหารกับเศรษฐกิจอาเซียนครับสองเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรเรามาหาคำตอบกันนะครับกับท่านรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการคุณสุมาลีทั่งพิทยกุลครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ผมขอเรียนถามนิดนึงถึงวัสดุสัมผัสอาหารนะครับจริงๆแล้วมันคืออะไรครับท่านรองครับ
ค่ะวัสดุสัมผัสอาหารนะคะ ก็คือถ้าแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็มีสามกลุ่มนะคะ
ครับ
ก็คือหนึ่งภาชนะบรรจุอาหารที่ท่านใช้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเรานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องเป็นขวดเป็นถาดเป็นอะไรก็ตามนะคะ อันที่สองก็คือเป็นกลุ่มเครื่องใช้ในครัวเรือน เช่นเขียงช้อนส้อมอะไรต่างๆที่สัมผัสอาหารของท่าน
ครับ พวกมีดหรือพวกนี้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะด้านที่สามก็คือว่าเราดูไปถึงเครื่องจักรเครื่องใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมด้วยค่ะ คือต้องมีความปลอดภัยตลอดห่วงโซ่
ครับ
ตั้งแต่ วัตถุดิบเข้ามาในโรงงานจนถึงบรรจุใส่ขวดใส่กระป๋องให้ท่านรับประทานนี่นะคะ
โอ้โหเรียกว่าครบถ้วนในชีวิตประจำวันมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้ววัสดุสัมผัสอาหารจะเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจอาเซียนยังไงบ้างครับท่านรองครับ
ค่ะ เศรษฐกิจอาเซียนนี่นะคะ ก็คือในในแง่ของอาหารนะคะ
ครับ
พอมาศึกษาเรื่องนี้ก็ทำให้ได้ทราบว่าเรามีการค้าขายกันในอาเซียนเนี่ยเป็นแสนล้านนะคะ ล่าสุดไปลาวมาเนี่ยเขาก็บอกว่าการค้าขายในในกับประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
แต่เขาก็มีการขยายตัวไปทางประเทศอื่นด้วย
อือฮึ
นะคะ นี่ถามว่าอาหารสำคัญอย่างไรนะคะ หนึ่งเราต้องการส่งออกถูกไหมคะ
ครับ
ค้าขายกันมันอาเซียนก็ต้องเข้ามาคิดว่าเราจะตกลงกันจะค้าขายอะไรกันก่อน ตัวไหนที่จะตกลงร่วมกัน ก็ต้องมาทำเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
เพื่อจะเป็นโลโก้ของอาเซียน ทีนี้จะทำยังไงที่จะทราบว่าได้มาตรฐานล่ะคะ ก็คือต้องทดสอบใช่ไหมคะถ้าอาหารเนี่ยดูด้วยตาเนี่ยไม่ทราบว่าปลอดภัย
ครับ
ไม่ทราบว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์บริการเราก็สะสมความชำนาญในเรื่องนี้นานมาก เพราะฉะนั้นในหนึ่งในในโครงสร้างพื้นฐานนะคะ เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือการตรวจสอบว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่
คือเหมือนกับเป็นการอ้างอิงไว้เลยว่ามาตรฐานเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ คือกำหนดไว้ใน ที โอ อาร์
ครับ
ของ Reference Lab ของอาเซียนค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาศูนย์เชี่ยวชาญวัสดุสัมผัสอาหารนี่นะครับตรงนี้มีความเป็นมาหรือว่ามีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับ
ก็คือเริ่มต้นวัตถุประสงค์แรกเราก็ให้มีความพร้อมให้ผู้ประกอบการในประเทศ เพื่อจะแก้ไขปัญหาของการส่งออกนะคะ ก็หลายท่านคงทราบในประเทศ อี ยู หรือประเทศต่างๆเนี่ยก็จะมีระบบปฏิเสธสินค้าเมื่อปลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเนี่ย หลายๆท่านก็ไม่รู้ในเรื่องกฎระเบียบในหลายๆด้านก็พอส่งไปปุ๊บก็เกิดการปฏิเสธสินค้า
ตีกลับมาเลยนะครับ
ตีกลับมาเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ
และที่ท่านรองพูดถึงนะครับห้องปฏิบัติการอ้างอิงด้านวัสดุสัมผัสอาหารเนี่ยนะครับตรงนี้จะส่งผลดีต่อผู้ประกอบการด้านอาหารของไทยเรายังไงบ้างครับ
ถ้าเราเป็นคนรวบรวมกฎระเบียบให้เป็นแนวทางเดียวกันผู้ประกอบการเราก็จะรู้ก่อนก็จะได้เตรียมตัวก่อนนะคะก็จะรู้ว่ากฎระเบียบมันจะมายังไงคุณจะต้องเตรียมวัสดุสัมผัสอาหารแบบไหนเตรียมเตรียมกระป๋องยังไงขวดยังไงเพื่อที่จะได้ได้อาเซียนมาเพื่อจะได้ค้าขายกันอย่างสะดวกไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาค่ะ
ที่สำคัญสะดวกกับเราด้วยใช่ไหมครับเพราะไม่ต้องไปไหนไกลเลยใช่ไหมครับอยู่ในเมืองไทยนี่เอง
ค่ะ ค่ะค่ะไม่ได้ไปไหนไกลค่ะคือปัจจุบันเราก็ทำงานร่วมกับผู้ประกอบการอยู่แล้วค่ะ
ครับตอนนี้ตอนนี้เนี่ยได้รับผลตอบรับจากผู้ประกอบการไทยยังไงบ้างครับในด้านอาหารนะครับ
โอ้ก็ได้ตอบรับอย่างดีก็คือตอนนี้ก็คือส่วนมากก็จะไปเป็นวิทยากรรับเชิญในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป
ครับ
หรือว่าจะเป็นสมาคมผลิตภัณฑ์โลหะบรรจุอาหารตลอดจนคือตั้งแต่ปลายปีสี่เก้าที่โดน อี ยู ปฏิเสธเนี่ยเราก็ได้ร่วมทำข้อมูลไปเสนอ อี ยู และ อี ยู ก็ผ่อนผันให้บังคับใช้กฎเกณฑ์นี้ก็เหมือนกับผู้ประกอบการเนี่ยได้มีการหายใจเพื่อจะปรับว่าไอสารปนเปื้อนพวกนี้ให้มันลดลง
ครับ
เพื่อสะดวกในการค้าขายของเขาค่ะ
ที่เราได้คุยกันวันนี้นะครับถือว่ามีประเด็นที่น่าสนใจมากมายทีเดียวนะครับช่วงท้ายท่านรองอยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการด้านอาหารของไทยให้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนบ้างเชิญได้เลยครับ
ค่ะก็ผู้ประกอบการนะคะที่เกี่ยวกับข้องกับการผลิตอาหารไม่ว่าจะเป็นภาชนะบรรจุหรือว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะถ้าท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎระเบียบหรือการวิเคราะห์เนี่ยก็สามารถที่จะมาติดต่อนะคะเราก็มีการให้บริการตั้งแต่การทดสอบการฝึกอบรมแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำนะคะก็ยินดีนะคะที่จะให้ท่านเข้ามาใช้บริการนะคะ
ต้องมีการเตรียมความพร้อมให้เต็มที่ทีเดียวนะครับเพราะว่าเหลืออีกไม่นานแล้วนะครับจะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณสุมาลีทั่งพิทยกุลท่านรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ